ปักพิงนะฮะตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยว กลับนิมนต์ท่าน
เริ่มก่อน
เดิม
อย่างนี้ใช่ไหม
ถ่ายเลย หมอนุไปไหนกล้องหมอนุอ่ะ
พี่นุเร็วมัน
ถ่ายเลยหมอนุ ถ่าย
ทำไมนะ
ถ่ายก่อนนี่นี่หมอนุ
นี่ดังเลย เสียงดังเลยนะ
ชึ่งอ่า เจอหัวใจปฏิโมกข์
ที่เหลือ
ที่กันไม่
ร้อนร้อน
นะมามีมามหา
ไม่ร้อนมากหรอกระวังนิด
เพลง
คุณคุณผู้หญิงนะ
อ๋อ
นั่นแหละคุณท่าน ตรงนั้นก็คือคุณท่านนั่งนั่นนะฮะคุณท่านนั่งนั่นนั่งนั่นน่ะไปไปไปหาคุณท่านดีกว่าเพราะคุณท่านจะลุกลงมาลำบาก
ตั้งกำลัง
พยุงอาจารย์ไปด้วย
เสร็จแล้ว ม้วนนิดนึงเพราะเวลาแผ่นเรา ม้วนคมเลย
ถ่ายอะไร
เอามั่งเลยเอามั่งเลยเอามั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอันนี้
พ่อ
พ่อให้หลวงพ่อ
แป้งแป้งเจอแป้งเจอ
ตามแล้วว่าไง